สามารถ-แรมโบ้ ยำใหญ่เต้นณัฐวุฒิ ป้อง 2 ลุง ซัดกลับเต้นณัฐวุฒิเป็นรัฐมนตรีได้คนอื่นก็เป็นได้เพราะเขารู้ดีชั่วไม่รู้หรือตู้ห่าวเกี่ยวพันกับคนเพื่อไทยนายสามารถ เจนชัยจิตรวนิชได้โพสต์เฟซบุ๊กซัดนายณัฐวุฒิใสยเกื้อจะได้มีหูมีตาที่กว้างไกลจะได้เลิกใส่ร้ายพูดเท็จถึง2 ป.ประวิตรประยุทธ์ปมปรับครม.ปรับเพื่อความเหมาะสม คนอย่างณัฐวุฒิเป็นรัฐมนตรีได้คนอื่นก็เป็นได้3คนที่ปรับครม.เข้าไปนั้นก็ดีกว่านายณัฐวุฒิทุกคนเพราะทั้ง3คนนั้นเขารู้ดีรู้ชั่วด้านแรมโบ้ขอบคุณณัฐวุฒิที่ออกมาวิจารณ์รัฐบาลเรื่องทุนจีนตู้ห่าวแต่ถ้าให้แน่จริงช่วยตรวจสอบเครือชินวัตรที่ขายบ้านให้ตู้ห่าวด้วยเมื่อวันที่3ธันวาคม 2565 นายสามารถ เจนชัยจิตรวนิชอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้โพสต์เฟซบุ๊กว่าวันนี้ผมจะมาเบิกเนตรให้นายณัฐวุฒิใสยเกื้อได้มีหูตาที่กว้างไกลจะได้เลิกใส่ร้ายพูดเท็จถึง2 ป.คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในการปรับครม.ครั้งที่ผ่านมานั้นเป็นการปรับเพื่อความเหมาะสมซึ่งก็เป็นโควต้าและเป็นอำนาจของนายกโดยโควต้าของพรรคพลังประชารัฐ2ที่และโควต้าของประชาธิปัตย์1ที่โดยหลักการถ้าปรับครม.นั้นก็เป็นอำนาจของนายกซึ่งทำกันมาโดยปกติทั้งที่คนอย่างนายณัฐวุฒิยังเป็นรัฐมนตรีได้ดังนั้นอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยคนอื่นก็เป็นรัฐมนตรีได้เช่นเดียวกันซึ่งผมมองว่า3คนที่ปรับครม.เข้าไปนั้นก็ดีกว่านายณัฐวุฒิทุกคนเพราะทั้ง3คนเขารู้อะไรชั่วเขารู้อะไรดีเขาไม่ทำในสิ่งที่ชั่วเขาทำแต่สิ่งที่ดีผมเองไม่อยากพาดพิงบุคคลอื่นแต่ผมจะชี้แจงให้นายณัฐวุฒิได้ฟังว่านายตู้ห่าวนั้นเขาได้ใบอนุญาตการทำงานในสมัยพรรคเพื่อไทยบริหารราชการแผ่นดินเขาได้สัญชาติไทยโดยการขอเวลาเราจะดูว่าคนได้สัญชาติน่ะเขาไม่ได้ดูที่การเซ็นวันสุดท้ายเขาดูที่ว่าใครเป็นต้นเรื่องทำมาใครอนุญาตให้ทำเพราะพอต้นเรื่องมันมาแล้วมันมาตามกระบวนการฉะนั้นตอนที่นายตู้ห่าวเริ่มขอสัญชาติไทยนั้นมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นคนของพรรคเพื่อไทยซึ่งตอนนี้หลบหนีคดีอยู่นายณัฐวุฒิไปอยู่ไหนถึงไม่รู้เรื่องนี้แล้วเรื่องขายที่ดินให้ต่างชาตินายณัฐวุฒิน่าจะรู้ว่าเงินที่นายตู้ห่าวเป็นเงินสีเทาสีดำเงินไม่ดีหรืออย่างไรแต่กลับกลายเป็นซื้อบ้านหรูของโครงการใครที่เป็นคดีเดตนายกพรรคที่นายณัฐวุฒิสังกัดหรือเปล่าเรื่องที่นายณัฐวุฒิออกมาวิพากษ์วิจารณ์มันก็ตกไปที่คนแดนไกลอีกเช่นกันวันนี้ผมจึงอยากบอกนายณัฐวุฒิว่าสงสัยตาฝ้าตาฟางไปหมดแล้วถึงไม่รู้จักแยกผิดชั่วดีแลด้านแรมโบ้อีสานหรือเสกสกลอัฏฐาวงศ์ขอบคุณณัฐวุฒิที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเรื่องทุนจีนตู้ห่าวแต่ถ้าแน่จริงช่วยตรวจสอบเครือชินวัตรที่ขายบ้านให้ตู้ห่าวทั้งมีข่าวว่าภรรยาของคนในพรรคเพื่อไทยมีหุ้นในบริษัทตู้ห่าวอีกด้วยเสกสกลอัฏฐาวงศ์หัวหน้าพรรคเทิดไทยและอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกได้กล่าวถึงนายณัฐวุฒิใสยเกื้อผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยเมื่อวันที่3ธันวาคม 2565 โดยโพสต์ข้อความเฟซบุ๊กว่านายกต้องรับผิดชอบปล่อยทุนจีนผิดกฎหมายเข้ามาอยู่ในไทย นายเสกสกลกล่าวว่าเรื่องนี้นายกได้สั่งการผู้บัญชาการและรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ไปทำการสืบสวนสอบสวนอยู่ไม่ได้ดิ้งนอนใจทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายใครผิดว่าไปตามผิดไม่มีละเว้นหน้าไหนเด็ดขาดนายเสกสกลกล่าวต่อไปว่าหากมองว่านายกหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ได้ดำเนินการอะไรก็คงไม่สามารถจับเครือข่ายตู้ห่าวยึดทรัพย์ได้มากมายขนาดนี้ไม่มีใครอยากให้ใครมาทำผิดในประเทศอย่างแน่นอนขณะเดียวกันก็กลุ่มนี้มีสัมพันธภาพที่ดีกับผู้มีอำนาจทางการเมืองและเครือข่ายกลไกรัฐในอดีตนายณัฐวุฒิแน่จริงอย่าดีแต่พูดช่วยออกมาตรวจสอบว่าตู้ห่าวเกี่ยวข้องกับใครคนในตระกูลชินวัตรและคนในพรรคเพื่อไทยมีใครเกี่ยวข้องบ้างไม่มีใครอยากให้กลุ่มทุนจีนเข้ามาทำเรื่องผิดกฎหมายในประเทศไทยและหากทราบเบาะแสหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้นิ่งนอนใจที่จะปราบปรามเช่นเดียวกับกรณีการซื้อบ้านที่อยู่อาศัยของทุนจีนสีเทาผมก็เห็นว่าแกนนำพรรคเพื่อไทยก็รีบออกมาแก้ตัวว่าการกว้านซื้อจากหลายๆโครงการไม่ใช่ซื้อจากเครือชินวัตรเจ้าเดียวเพราะเครือชินวัตรก็ไม่รู้เช่นกันว่าเป็นกลุ่มทุนธุรกิจสีเทาเป็นการแก้ตัวน้ำขุ่นๆที่ต้องตรวจสอบและขยายผลกรมที่ดินต้องไปดำเนินการตรวจสอบอย่างจริงจังนายณัฐวุฒิจะได้รู้ความจริงว่าตู้ห่าวเกี่ยวข้องกับเครือข่ายคนในเพื่อไทยอย่างไรบ้างอย่าเพ่นเงียบหลบอยู่ในมุมก็แล้วกันผมอยากกัดฟันขอบคุณนายณัฐวุฒิเสียจริงที่กล้าออกมาวิจารณ์เรื่องนี้อย่าทำเป็นท่าดีทีเหลวเป็นมวยล้มต้มคนดูก็แล้วกันเพราะผมทราบข่าวมาว่าเครือชินวัตรที่ขายบ้านแทบยกโครงการให้ตู้ห่าวและเครือข่ายและในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่ใช่หรือที่ปลัดกระทรวงมหาดไทยแถลงว่าเป็นผู้พิจารณาโอนสัญชาติไทยให้กับตู้ห่าวและยังมีข่าวว่าภรรยาของคนในเพื่อไทยมีหุ้นในบริษัทในเครือตู้ห่าวอีกด้วยนายณัฐวุฒิห้ามถอดใจถ้ามีคนในครอบครัวเพื่อไทยหรือเจ้าของคอกแดนไกลมาขอร้องให้หยุดตรวจสอบเรื่องนี้นายณัฐวุฒิต้องเดินหน้าเหมือนที่กล้าพูดอย่าหยุดเงียบหายไปอย่าแสดงลิเกหรือละครหลอกลวงประชาชนเด็ดขาดถ้ามีใครสั่งมาให้หยุดพูดเรื่องนี้นายเสกสกลกล่าวสืบจากข่าวรายงาน